เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ ว่าชีวิตมัน เหมือนจะหมดความมหัศจรรย์ไปแล้ว ในเนื้อหานี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงวิธีการรีเซ็ตค่าโรงงานให้กับชีวิตในยุคใหม่เนี่ยแหละครับ เพื่อจัดการกับความรู้สึกที่มันท่วมท้นไปหมด แล้วก็ดึงเอาความรู้สึกว้าว ความรู้สึกมหัศจรรย์นั้นกลับคืนมา มันเป็นความรู้สึกที่หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ คือรู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนติดแงกอยู่กับที่ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าชีวิตมันจืดชืด ขาดรสชาติไป ไม่เหมือนแต่ก่อนที่เคยรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูง่าย ดูราบรื่นไปหมด ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือสัญญาณของการถูกกระตุ้นมากเกินไป คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีทางศีลธรรมนะครับ แต่เราจะมองมันในอีกมุมหนึ่งในฐานะที่เป็นแหล่งของโดพามีนราคาถูก ที่ทำให้สมองของเราเคยชินกับความสุขแบบง่ายๆ เร็วๆ และนี่แหละครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เรากำลังจะคุยกัน และนี่ก็คือแผนทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหาโดพามีนยุคใหม่กันก่อน แล้วก็จะเจาะลึกว่าสมองของเราไปติดกับดักนี้ได้ยังไง ต่อด้วยเหตุผลว่าทำไมการดีท็อกซ์ถึงได้ผล ก่อนจะเข้าสู่หัวใจสำคัญเลยก็คือ ระเบียบการรีเซ็ตใน 30 วัน และปิดท้ายด้วยเป้าหมายที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ในโลกที่เต็มไปด้วยความสุขที่เข้าถึงง่าย ง่ายและรวดเร็วมากๆ เราจำเป็นต้องมีเครื่องมือบางอย่างครับ เพื่อลดผลกระทบที่ตามมา ไม่อย่างนั้นเราก็จะติดอยู่ในวงจรนี้ไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น ต้องบอกก่อนนะครับว่า เป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การไปบวชหรือว่าตัดขาดจากโลกไปเลยนะ แต่คือการใช้การดีท็อกซ์เป็นครั้งคราว เพื่อเป็นเครื่องมือในการปรับจูน หรือปรับเทียบสมองของเรา ให้สามารถรับมือกับผลกระทบจากชีวิตยุคใหม่ได้ และกลับมามีความสุขกับเรื่องง่าย ๆ ในชีวิตได้อีกครั้ง ทีนี้เรามาดูเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมเราถึงรู้สึกติดขัด หรือรู้สึกไม่เติมเต็ม การทำความเข้าใจหลักการทำงานของสมองเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สมองของเราเนี่ยครับ มันมีระบบที่เรียกว่าเครือข่ายความเด่นชัด หรือ Salience Network พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นตัวตัดสินว่าอะไรสำคัญที่สุด ประเด็นก็คือเมื่อเราได้รับโดพามีนสูงๆบ่อยๆ เครือข่ายนี้จะถูกไฮแจ็คไปเลยครับ มันจะถูกหลอกให้มองว่าสิ่งนั้นน่ะสำคัญที่สุด และมันก็จะบิดเบือนลำดับความสำคัญในชีวิตของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แนวคิดนี้มาจากนักจิตวิทยาชื่อดัง อย่างมิไฮ ชิกเซนมิฮายีครับ เขาอธิบายว่ามันคือสภาวะที่เราจดจ่อกับอะไรบางอย่างมากๆ จนลืมเวลาไปเลย แล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินอย่างที่สุด เป็นสภาวะที่ดีมากๆเลยครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ว่าการที่เราถูกกระตุ้นมากเกินไปเนี่ย มันไปทำลายโอกาสที่จะเข้าสู่สภาวะลื่นไหลได้ยังไง ก็เพราะว่ามันทำให้ทุกอย่างที่ท้าทายน้อยกว่าการไถมือถือ การเล่นพนัน หรือการไปปาร์ตี้ ถูกสมองตีตราไปเลยว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อโดยอัตโนมัติ มันเหมือนกับเราวิ่งอยู่บนลู่วิ่งเลยครับ เราวิ่งไปข้างหน้าแทบตายเพื่อตามหาความสุข แต่สุดท้ายก็ไม่เคยไปถึงไหนเลย เพราะความพึงพอใจจากความสุขราคาถูกพวกนั้นน่ะ มันไม่เคยยั่งยืนเลยครับ โอเค พอเข้าใจทฤษฎีกันแล้ว ทีนี้เรามาเชื่อมโยงสู่การปฏิบัติกันดีกว่าครับ ว่าทำไมการดีท็อกซ์โดพามีนมันถึงมีประสิทธิภาพนัก มันมีกลไกสำคัญอยู่ 3 อย่างเลยครับ ที่ให้มันได้ผล ประเด็นที่น่าสนใจมากในสไลด์นี้ก็คือ การที่เราต้องเผชิญหน้ากับความเบื่อหน่ายนี่แหละครับ ฟังดูไม่ดีใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันจะบังคับให้เราต้องค้นหาสิ่งใหม่ๆ ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ในขณะที่การอดกลั้นก็จะช่วยรีเซ็ตระบบความสุขของเรา และความเงียบก็จะทำให้เราได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดเจนขึ้นกว่าเดิม และแล้วก็มาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการนำเสนอในวันนี้แล้วครับ นี่คือระเบียบการแบบ step by step สำหรับการรีเซ็ตชีวิตใน 30 วัน นี่คือภาพรวมของทั้ง 7 ขั้นตอนนะครับ เริ่มตั้งแต่การสร้างเรื่องราวเพื่อเป็นแรงผลักดัน เข้าสู่โหมดนักบวชเพื่อตัดสิ่งรบกวน สร้างนิสัยพื้นฐานด้วยการเดินแล้วก็เข้ายิม ปรับเรื่องอาหาร สร้างโปรเจกต์ใหม่ที่มีความหมาย และปิดท้ายด้วยการทบทวนตัวเองในแต่ละวัน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับ ก่อนจะเริ่มลงมือทำอะไรเนี่ย เราต้องมีเหตุผลที่ทรงพลังมากๆก่อนครับ ลองสร้างเรื่องราวสองเรื่องดู เรื่องแรกก็คือ ชีวิตจะไปจบลงที่ไหน ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย และอีกเรื่องก็คือ เราจะกลายเป็นใคร ถ้าเราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในวันนี้ มาถึงส่วนที่น่าจะท้าทายที่สุดแล้วล่ะครับ คือการตัดแหล่งโดพามีนราคาถูกทั้งหมดออกไป เป็นเวลา 30 วันเต็มๆ ถ้ามีคำถามผุดขึ้นมาในหัวว่า แล้วจะเอาเวลาไปทำอะไรล่ะ นั่นล่ะครับ คือปัญหาที่เราต้องแก้ไข การเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายความเข้มข้นต่ำที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ช่วยทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต แล้วก็มีทิปส์ง่ายๆมาฝากด้วย คือวิธี3คูณ20 ลองเดิน 20 นาทีหลังอาหารแต่ละมื้อดูสิครับ มันจะช่วยเรื่องการย่อยอาหาร แล้วก็ทำให้เราได้เจอแสงแดดในเวลาต่างๆ ของวันด้วย การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของหุ่นดีอย่างเดียวนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงเลยกับความมั่นใจ ระดับพลังงาน แล้วก็สุขภาพโดยรวมในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในช่วงรีเซ็ตนี้ครับ เรื่องอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันครับ การปรับเรื่องอาหารจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางชีวภาพของร่างกาย ลดการอักเสบ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราใหม่ แนวคิดหลักๆ เลยก็คือ การกินอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปเยอะๆ อย่างเช่นเนื้อแดง ข้าวขาว แล้วก็สารอาหารรองจากผักผลไม้ต่างๆ วิธีเรียนรู้ที่ดีที่สุดเลยนะคะ คือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำโปรเจกต์จริง ๆ มันจะช่วยให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้สมองจดจ่อกับข้อมูลที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น แทนที่จะเรียนไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เลยครับ การทบทวนตัวเองในแต่ละวันเนี่ยจะช่วยให้เราได้ประมวลผลประสบการณ์ที่ผ่านมา เปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นข้อมูล แล้วก็สร้างแรงผลักดันสำหรับวันต่อไป เอาล่ะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะมาคุยกันถึงเป้าหมายสูงสุดของการทำระเบียบการ 30 วันนี้ ซึ่งมันไปไกลกว่าแค่การดีท็อกซ์ธรรมดาธรรมดานะครับ เป้าหมายที่แท้จริงก็คือ การพัฒนาความสามารถในการเลือกการกระทำของเราอย่างมีสตินั่นเองครับ แทนที่จะแค่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไปตามสัญชาตญาณ มันคือการสร้างชีวิตที่เรามีส่วนร่วมอย่างมีความหมาย และเต็มไปด้วยสภาวะลื่นไหล และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ ว่าศักยภาพอะไรที่มันยังซ่อนอยู่ จะถูกปลดล็อกออกมาได้ หากเราสามารถสร้างพื้นที่ว่าง จากเสียงรบกวนต่างๆ ในชีวิตได้สำเร็จ